สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็ ก่อนอื่นก็แนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ เพราะว่ายังมีหลายท่านที่ไม่รู้จักเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณสอนด้วยวิชายิปซีถอรหัส7ตัว9ฐานโหราศาสตร์ลายมือโง่เฮงเนาะใครอยากเรียนก็ลุยกันเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาเนี่ยจะเป็นวิชาที่ยอดฮิตมากๆ ก็คือวิชาดาวนำโชคฮิตยังไงก็เป็นวิชาที่ ว่าด้วยเขาเรียกว่าความรวยค่ะ ความรวย เป็นความรวยที่หยุดยั้งกันไม่ได้ <laughs> อาจารย์อย่างนั้นเลยเหรอ นะคะ ประมาณนั้นก็ เปลี่ยนสถานะ ของคนเราได้ มากมายเลย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่ในตระกูลที่ลำบากหรอกนะ เพียงแต่ว่าชอบทำตัวให้ลำบากนะคะ ก็คือไม่พึ่งครอบครัว <laughs> เห็นไหมสร้างความลำบากให้กับตัวเอง ดังนั้นอาจารย์ก็ดิและดิ้นรนตัวเองมาด้วยวิชาดาวโชค ซึ่งอาจารย์ใช้วิชาเนี่ย คิดค้นก่อนต้องบอกก่อนนะคะ คิดค้นจากวิชาอะไรจากโหราศาสตร์นะคะ จากโหราศาสตร์ แต่เริ่มต้นเลยเนี่ยอาจารย์คิดค้นมาจากเลข7ตัวก่อนต้องบอกนี้ก่อนนะ คิดค้นมาจากเลข7ตัวก่อนเพราะอาจารย์เป็นวิชาที่อาจารย์ชอบครูบาอาจารย์ก็น่ารักใจดี <laughs> นะคะว่าไปชม ครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ ประมาณนั้นก็ศึกษาหาความรู้ เขาบอกว่าราภะแปลว่าโชคลาภอ่ะโชคลาภมันก็ต้องมีโชคสิ <laughs> ความคิดนะคะ ปุตตะคือการเสี่ยงโชคเอาปุตตะลาภะเนาะและอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ถือเคล็ดนะคะ เพราะว่าในดวงนะไม่ใช่ทุกคนนะต้องบอกก่อนนะคะ ในดวงของอาจารย์ต่ายมันตกคำว่าราภะนาวัง <laughs> เวลามีโชคขึ้นมาจะต้องหาเรื่องล้อหมุนจึงได้ตังก็ออกไปข้างนอกนู่นนี่นั่นนะคะ ตามดวงของแต่ละคนเนอะประมาณนี้นะคะเราก็เดินตามดวงเลยเราก็ ลาภะนาวังอ่ะอยากมีโชคก็ต้องเดินทาง อาจารย์ก็เดินทาง เวลามีโชคเข้ามาเดินทางอย่างนี้ค่ะ ประมาณนั้นอย่าอยู่กับที่ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นว่างั้นเลยเนาะอาจารย์ก็ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ก็ เวลานาวังก็จะได้สตังค์ลูกสาวจะรู้ดี แม่ไม่ลาพระนาวังเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นวิชาที่สุดยอดเปลี่ยนวิถีชีวิตของอาจารย์ต่ายอย่างแบบ ไม่คาดคิดเลยนะคะ จากที่ดิ้นรนด้วยตัวเองมาตลอดนะคะ จนกระทั่งมามีชีวิตที่ดีดี <laughs> ดีดีนะคะ ประมาณนั้นใครอยากมีก็มาเรียนค่ะ แต่บอกได้เลยว่าวิชานี้ค่อนข้างจะยากและซับซ้อนนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเนาะแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปแหมเอาใจก็พูดซะจนไม่กล้าเรียนเลย มันก็ไม่ยากจนเกินไป สิ่งเดียวที่คุณต้องมีก็คือความใส่ใจ ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะคุณจึงได้เพราะว่าถ้าอาจารย์ไม่ใช้คำว่ามุ่งมั่นคงไม่ใช้เวลาถึง16ปีในการคิดค้นณวันนี้ตอนนี้ก็ยังคิดค้นหาอะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆเอามาดักเอามากักเอามากักนั่นว่าไปเลยสมากักไว้นะคะหาทางที่มันไม่หลุดได้ไหมได้เนาะประมาณนี้ก็ติดตามมานะคะถามว่ามีโอกาสหลุดไหมมีไม่มีใครให้แม่นขนาดเข้าทุกงวดหรอกค่ะนะมันมีแต่น้อยให้ที่สุด น้อยให้ที่สุดนะประมาณนั้นก็ใครอยากเรียนก็เข้ามาเนาะแต่ต้องตั้งใจเรียนนะต้องพูดอย่างนี้นะส่วน อีกวิชาหนึ่งก็คือ การใช้สูตรหนึ่งอันนี้ก็ Amazing อีกสูตรหนึ่งนะคะซึ่งมันสามารถทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้แต่ถ้าคุณกล้าที่จะมาเล่นกับอาจารย์ เล่น ใช้ งานของอาจารย์เนี่ยมาเล่นโดยใช้สูตรหนึ่งบอกได้เลยว่าแม่นมากลงทุนแค่ 3,000 กว่าบาทนะคะแต่คุณกำไรถึง 20,000 บาทนี่แต่ไม่เบิ้ลหามนะ <laughs> ห้ามเบิ้ลหามนะถ้าเบิ้ลหามละตัวไข่ตัวมังนะ <laughs> ไม่งั้นแย่เลยนะคะประมาณนั้นแต่ว่าโอกาสเบิ้ลหามยากแต่รอบนี้เบิ้ลหามอีกแล้วเบิ้ลหามอีกแล้ว เสียใจนะเรามาดูผลงานเก่ากันเอาเลขเด็ดตาทิพย์ไปเลยนะพูดถึงเลขเด็ดตาทิพย์ก็ต้องพูดต้องเอาเลขเด็ดตาทิพย์มาคุยนะคะเลขเด็ดตาทิพย์ของเรานะคะก็คืองวดนี้ออก446 446 3ตัวบนนะคะ2ตัวบน4 6แหมโชว์หลายอย่างนี้เลยไม่เอาอีกนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติแล้วก็ข้างล่าง 4 4นะคะถ้าแฟนคลับตัวยงจะรู้เลยว่านี่คือเลขเด่น และเข้าไหมโคตรเข้า <laughs> เข้าทุกงวดเลยโคตรเข้านะคะนะประมาณนั้นเขาดีเขาดีนะคะไม่ดูก็ไม่รู้พูดยังไงละเขาดีเขาดีนะคะ ประมาณนี้เลย เนาะนะคะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวตามกันนะคะแล้วก็2ตัวล่าง4 4 3ตัวบน3 9 8 3เอ้ยไม่ใช่3ตัวบนพูดผิดค่ะ3ตัวล่าง3 9 8อีกชุดหนึ่งค่ะ272แบบนี้ค่ะนะคะแต่เข้าอย่างนี้ก็สุดติ่งแล้วเนี่ยโชว์หลาเลย4 6อย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดยังไง นะคะเด่นมากนะคะจัดอยู่ในจำพวกเด่นมากนะคะก็มีพี่เข้ามาแซวนะคะโอ้โหนี่ขนาดไม่มั่นใจก็งวดนั้นมันโอ้โหตัวนั้นมัน ทุกตัวมันกระทบเข้าหากันเด่นหมดเลยอะเนาะ ขนาดนี้อาจารย์ไม่มั่นใจนะโอ้กันนิดนึงใช่ไหมถ้ามั่นใจจะขนาดไหนเนี่ยงวดนั้นก็หลายแสนค่ะ <laughs> ถ้ามั่นใจนะแต่งวดนี้ก็ถูกเบาๆก็ 70,000 นะคะประมาณนี้แต่ถ้ามั่นใจมากๆงวก็บอกว่างวดนี้ไม่ค่อยมั่นใจทุกตรงๆนะไม่ค่อยมั่นใจก็เล่นไม่เยอะนะคะเล่นไม่เยอะเล่นพอประมาณ <laughs> มัชชิมาพอประมาณ <laughs> นะ แต่ก็ไปถูกธกส.ด้วยนะคะธกส.ออก738 2ตัวล่าง2ตัวบน38ข้างล่าง ข้างล่างออก76นั่นได้ทั้งออมสินทั้งแม่ธกส.ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ยทั้งธกส.ทั้งรัฐบาลเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย378เอ้ยไม่ใช่738ผู้ผิดค่ะ738ข้างบน38ข้างล่าง76เห็นไหมอยู่ในตำแหน่งแถว เด่นบนไหม พอหวยออกอาจารย์กังวลใจอยู่อันนี้พูดสารภาพเลยเนาะกังวลใจอยู่กลัวมันจะออกเด่น7อันนี้พูดจริงๆนะกลัวมันจะออกเด่น7พอธกส.ออก76 yes มั่นใจเลย76หวั่นใจอยู่ว่า6อ่ะ76ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอหวยออก76เท่านั้นแหละ yes มั่นใจเลย งวดนี้รวยแน่รัฐบาล พูดอย่างนี้ในใจเลยนะใครไม่เชื่อกันแล้วแต่ <laughs> นะมั่นใจ กำลังลุ้นอยู่เวลาธกส.หรือออมสินออกมาแล้วมันไปออกเลขที่เราเก็งไว้ออกอะเลขตรงนั้นที่เราหวั่นใจอยู่ว่าเขาจะมาไม่มาพอมันมาปุ๊บ yes มั่นใจ <laughs> บอกเลยว่ามั่นใจอาจารย์ <laughs> นะประมาณนี้เพราะว่าอาจารย์สังเกตดูเลยนะว่าเลขที่ออกเนี่ยถ้ามันไป ออกออมสินหรือธกส.เนี่ย สมมุติเราเก็งไว้อยู่46เนี่ยพอมันไปออกออมสินเอาละกุมขมับละกู <laughs> กุมขมับจริงๆเนาะแต่พอมันไปออกรัฐบาลออกธกส.สบายใจนะคะประมาณนั้นอ่ะเรามาดูส่วนของ สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งเนี่ยก็เป็น Amazing อีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์บอกอะค่ะว่าค่าเรียน 2,000 บาทเองเนาะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้ง สูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะ สูตรหนึ่งเนี่ยจะมีแต่ในแต่ละล็อกเนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่ประมาณ 10-15 ตัวเท่านั้นค่ะนะคะแล้วถ้าเรามีดาวดับเข้ามาอย่างเช่นเราคิดว่างวดเนี้ยศูนย์ไม่มาเราก็ตัดศูนย์ออกจบคุณก็รวยละนะซึ่งแต่ถ้ามันมีอีกวิธีหนึ่งค่ะเล่นแบบตาสีตาสายายมั่งยายมีเนาะนะคะก็เล่นได้อยู่แต่อาจจะได้น้อยลงแต่ถ้าคุณมันมีขั้นตอนของการเล่นนะคะถ้าพูดง่ายๆเล่นแล้วถูกงวดยกเว้นอย่าเบิ้ลหามละกันถ้าเบิ้ลหามเจ๊งค่ะเจ๊งเนาะประมาณนั้นแต่ว่า งวดนี้แต่อาจารย์ก็เล่น3ตัวนะแต่ว่าเผอิญว่ามันไปออกเบิ้ลมันก็เลยไม่ถูกแต่ถ้ามันไม่เบิ้ลนะโอ้โห <laughs> นะ นะ รวยนะคะรวยอย่างเดียวอ๋อสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะก็ใช้ มีท่านถามว่าใช้ได้ตลอดชีพไหมใช้ได้ตลอดชีพค่ะซื้อครั้งเดียวจบเลยนะคะประมาณนั้นแล้วก็ ใช้ได้ทุกหวยไหมทุกหวยเลยแต่แนะนำว่าพวกที่เป็นหวยฮานอย หวยลาวหวยอะไรพวกนี้ให้ไปดูสูตร2แทนนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้มันชอบเบิ้ลไม่เหมือนหวยไทยหวยไทยไม่ชอบเบิ้ลนะคะโอเค ต่อไปค่ะ ทักษาพารวยอาจารย์ก็ไปแปะมาเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้มันรุด <laughs> เนาะนะคะซอ รัฐบาลนะคะ ออก46ตรงๆเลยค่ะแล้วก็44ตรงๆเลยเนาะนะคะอาจารย์มันจะกลับได้ไงล่ะก็มัน44เอ้าก็กลับเป็น44ไง <laughs> นะประมาณมุกเหลือเกินนะอาจารย์ <laughs> นิดนึงขำๆนะคะแล้วก็ข้างล่างค่ะเอ้ยไม่ใช่ธกสค่ะสีเขียวธกสเนอะธกสออก38อาจารย์ให้83นะคะแล้วก็ข้างล่าง76ตรงๆ เนี่ยนะคะเนาะ โชคดีเป็นของคุณและอาจารย์นี่ แล้วก็ นี่ ดับบนค่ะดับบนเนาะเลขดับบนนะคะดับบนงวดนี้ งวดนี้เลขออกนะคะก็คือ46เราก็มาสแกนดูกันตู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 นั่นสัญลักษณ์เตือนตุ๊ดตุ๊ดไม่ตูตุ๊ดนั่นเตือนเสีย <laughs> นะคะก็บ่งบอกถึงว่าเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะประมาณนี้เลยเนาะอ่ะนะคะขออนุญาตวางละ นะคะประมาณนี้แล้วก็ท่านก็ถามมาว่าจะเข้า VP เข้าไงคะอาจารย์ก็ว่าอย่างนั้นเนาะ นะคะก็เข้า VP บูชาหิน1เส้นนะคะยกตัวอย่างถ้าเป็นพี่ใหม่เศรษฐีนะคะข้อดีของพี่ใหม่เศรษฐีเนี่ยเป็นเพราะว่ามันจะมีตัวเลขขึ้นนะคะคุณก็เอาตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะขอให้คุณโชคดีละกันเนาะ1เส้นคุณจะได้ VP ของจันต่าย3งวดได้ส่วนลดอีก 50% นะคะและแถมสูตร1ให้ฟรี1สูตรแต่ถ้าบูชาหิน3เส้นคุณจะได้ VP ของจันต่าย10งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% ส่วนลด 50% นะคะแล้วก็ได้ VP 10 งวดเนาะนะคะประมาณนี้ได้ทั้งสูตร1และสูตร2 <laughs> ลืมนึกอยู่ว่าเอ๊ะลืมพูดอะไร <laughs> เนาะอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์อายหินแห่งเจ้าอำนาจนะคะและปีเสียเปลี่ยนสีเหมาะกับท่านที่เวลามีโชคจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีแดงนะคะแล้วก็ ปีเสียหยกน้ำผึ้งนะคะเรื่องของการหมุนเงินเงินทองหมุนเวียนได้คล่องตัวนะคะและเรื่องของโชคลาภเลยโดยตรงเพราะเขาบอกว่าปีเสียคือสัตว์เทพเทวะนะคะประมาณนั้นเนาะหรือจะเป็นอื่นๆอีกมากมายพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะจัดส่ง ตัวอย่างรูปไปให้ดูแล้วก็เลือกเอาเนาะหรือถ้าท่านอยากจะได้เป็นปฏิทินเลยเป็นตัวเลขไปเลยเหมือนอย่างนี้นะคะเป็นตัวเลขอย่างนี้ไปเลยก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาปกติราคาเล่มละ 2,999 บาทนะคะ แต่ว่าในของรอบนี้ก็คือถ้าคุณ สั่งเล่มนี้นะคะคุณจะได้ปีของ66ฟรีอีกมูลค่า500 บาทก็เท่ากับเป็นส่วนลดของ 2,999 บาทไปเลยนะคะประมาณนั้นนะคะได้ของแถมเป็นของปีนี้ฟรีแล้วก็ของอันนี้ด้วยนะคะแต่ท่านบอกว่ายังไม่พร้อมอาจารย์ขอเอาปีนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะอาจารย์ได้ทุกอย่าง นะคะเมื่อสดชื่น นะคะสามารถติดต่ออาจารย์ที่หมายเลขนี้เลยค่ะ 0815915987 0815915987 นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและก็ ID Line หรือคุณจะติดต่อเบอร์เก่าก็ได้นะคะ 0909282626 และ ID Line 635915 นะคะพิมพ์คำว่าขอดูรูปอาจารย์จะส่งรูปไปให้แล้วก็ให้พิจารณาเอาว่าชอบแบบไหนหรือถ้าท่านอยากจะเรียนพิมพ์คำว่าสนใจเรียนอะไรบอกมาเลยค่ะดาวนำโชคหรือวิชาโหราศาสตร์หรือ การเรียนสูตรหนึ่งก็ว่าไปนะคะประมาณหรือถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญตอนนี้ ก็จะมีโครงการของอาจารย์ก็คือวันที่10ต้องแจ้งนิดนึงนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วอาจารย์แจ้งไว้วันที่23ตุลาแต่เนื่องจากว่าอาจารย์เข้าใจผิดเองเพราะว่าทุกปีที่วัดนี้เขาจะจัดกฐินทุกวันที่23ตุลาก็คือวันปิยะนะคะแต่ว่ารอบนี้อาจจะด้วยสถานที่ไม่พร้อมอะค่ะเพราะอาจารย์ได้ยินเสียงดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ก็หมายความว่าน่าจะยังไม่พร้อมก็วันที่19พฤศจิกายนนะคะต้องขอแจ้งแก้ไขนิดนึงเพราะอาจารย์ผิดเองอาจารย์เข้าใจของอาจารย์เองนะคะก็เปลี่ยนจากวันที่23เป็นวันที่19พฤศจิกายนทอดกฐินที่วัดระฆังพรหมรังสี นะคะ สร้างหอเจดีย์นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่วัดเขากวดนะคะอันนี้ก็จะไปร่วมบุญกันเนาะนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาแล้วก็ ไลน์เข้ามาถามอาจารย์ที่หมายเลขนี้นะคะแล้วพิมพ์คำว่าขอร่วมบุญเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีบุญไปให้แล้วก็ร่วมบุญกันนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าท่านอยากจะสั่งเป็นทีมก็ได้นะคะหรืออยากจะให้อาจารย์เช็คตรวจดวงชะตาเมื่อราหูร้าย <laughs> เมื่อราหูย้ายและเกิดอะไรขึ้นกับดิฉันคะอาจารย์ จะดีหรือร้ายบางคนย้ายแล้วดีบางคนย้ายแล้วแย่โดยเฉพาะ คนที่เกิดอยู่ในราศีมีน นะคะ แย่มากแย่น้อยว่ากันไปเนอะและราศีกันค่ะนะคะไปชนในตำแหน่งของปัตตนิของคนราศีกันระวังให้ดีหุ้นส่วนสัญญาคู่ครองจะมีปัญหาให้ระวังมากๆนะคะนะประมาณนี้โอเค ก็ เมาส์ต่อ ก็มาดูในส่วนของดับล่างเพี้ยนเลย <laughs> นะคะเพี้ยนเลย วันที่16ตุลาคมนะคะ16ตุลาคมเนาะ หวยออก46มาดูกันตุ๊ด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 นั่นผ่านค่ะแสดงว่าดับร่างของเรา เอ้ยไม่ใช่46 44ขอโทษ แสดงว่าดับร่างของเราเอาอยู่อีกแล้วนะประมาณนั้นเลยนะคะก็น่าปลาบปลื้มใจเพราะดับของเรามันเป็นสายแข็ง <laughs> นะคะโอเคเรามาดูส่วนของงวดวันที่1พฤศจิกายนกันนะคะงวดนี้อาจารย์ให้13 99 54 33 21 48 43 95 98 18 45 81 01แล้วก็92ค่ะอ่ะ capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคขออนุญาตดึงกลับ นั่นนะคะ เป็นแนวทางนะคะแนวทางของการเลขดับล่างซึ่งหมายความว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณอยากเล่น33นะคะแล้วก็เผอิญ อาจารย์บอกดับคุณก็เล่นพอประมาณไม่ต้องเล่นเยอะเท่านั้นเองนะคะจะได้ไม่ไปการดึงโอกาสของคุณเนาะนะคะโอเคขออนุญาตวางละ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะหลายๆท่านเลยเนาะขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตเดี๋ยวมันจะไม่โอเคกันนะก็ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่ถูกแล้วก็มาร่วมบุญกับอาจารย์เนาะก็สาธุอนุโมทนาบุญนะคะแล้วก็บางท่านก็ไปทำบุญแล้วก็แผ่บุญกุศลที่ทำบุญนะคะไม่ว่าจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมรวมไปถึงการใส่บาตรก็ตามนะคะก็แผ่บุญให้อาจารย์ก็ต้องสาธุอนุโมทนาขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยทำให้อาจารย์มีพลัง นะในการให้เลขเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> นิดนึง <laughs> เนาะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขรวยๆเฮงๆนะคะประมาณนี้ อะไรกัน <laughs> วันนี้เป็นโรค <laughs> นะขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มี Subscribe ที่เขียนว่าติดตามหรือ Subscribe อะค่ะที่อยู่ใต้คลิปลงมาเนาะกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นระฆัง3ลูกกดระฆังที่มีระฆังที่มี2ขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเป็นสัญลักษณ์เตือนค่ะว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามเพราะว่าก็ยังมีคนถามว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะลงเนาะบางทีมันก็พลาดจากอาจารย์นี่แหละเพราะอาจารย์ยังไม่ได้ลง <laughs> หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณกดไว้อย่างน้อยมันแจ้งเตือนค่ะว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะ บางคนลงไปแล้วยังมาถามอาจารย์เมื่อไหร่จะลงไอ้ยะ <laughs> นะมันก็มีไม่ใช่มันไม่มีแต่ก็เข้าใจอยู่บางท่านก็โอ้โหงานรัดตัวเนาะไม่มีเวลาได้ล่ำได้ดูกันแต่ถ้าคุณกดกิ้งกิ้งไว้นิดนึงให้อาจารย์นิดนึงนะคะอย่างน้อยคุณมันเป็นการเตือนคุณว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วและที่สำคัญอาจารย์ก็จะได้ยอดผู้ติดตามอาจารย์จะเอายอดไปทำอะไรฮะได้เงินเหรอเปล่าได้โล่ <laughs> นะคะได้โล่แพลทินัม เป็นความเชิดชูเกียรติ <laughs> นะคะให้กับตัวเองโอ้ฉันดีใจนะคะประมาณนั้นให้ได้ไหมอ่ะกดนิดนึงเนี่ยได้ไหมอ่ะนะจ๊ะให้สมกับความ คิดในการคิดค้นตัวเลขเอามาฝากให้กับแฟนๆคลับไทยเราทุกคนเนาะประมาณนั้นวันเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดตัวเลขตัวนี้เข้าไปถึง 100,000 คนเมื่อไหร่นะคะตอนนี้ 60,000 แล้วเอ้ 70,000 แล้วเนาะถ้าครบ 100,000 คนเมื่อไหร่อาจารย์จะมาให้ตัวเลขฟรีๆค่ะนะคะโดยไม่ได้มาเก็บเงินค่า VP ด้วยเนาะช่วยได้มา ช่วยได้มานะคะประมาณนั้นอยากได้ นะคะโอเควันนี้อาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย